ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา ตอนที่ 47 แผนการของหวังชง นี่ก็ผ่านมา 20 วันแล้วยังไม่มีการเคลื่อนไหวจากเด็กคนนั้นเลย ภายในลานตระกูลจาง จางเจียนและจางคงกำลังนั่งร่วมโต๊ะดื่มชาเบาๆอย่างละเมียดและปล่อยให้กลิ่นหอมไหลผ่านลำคอเข้าไปอย่างแผ่วเบา เขาจะทำสำเร็จง่ายๆได้ยังไง นั่นเป็นเงินตั้ง 90,000 ตำลึงทองมันไม่ใช่เงินก้อนเล็กๆเลยนะ มันคิดหรือว่าเงินจำนวนนั้นจะปรากฏขึ้นมาในอากาศได้ตามที่ต้องการ จางคงกล่าวพลางพยักหน้าเบาๆขณะที่ถือถ้วยชาไว้ในมือด้วยใบหน้าอิ่มเอม ถึงอำนาจบารมีของท่านจิ้วกงตระกูลหวังจะไม่มีทางเสื่อมถอยแต่พวกเขาก็ไม่อาจหาเงินจำนวน 90,000 ตำลึงทองได้แน่ แม้แต่ตระกูลจางของเราที่มีความมั่งคั่งและประวัติมายาวนานก็ยังไม่อาจหาเงินจำนวน 90,000 ตำลึงทองมาได้ภายใน1 เดือนด้วยซ้ำแล้วเช่นนั้นมันจะทำสำเร็จได้ยังไง พวกเขาเฝ้าดูสัญญาแร่ไฮเดราบาดที่ถูกร่างขึ้นมาโดยหอตรวจการต้าหลีอย่างใกล้ชิด ในมุมมองของพวกเขาหวังชงไม่มีทางทำตามสัญญาได้สำเร็จแน่นอน น่าเสียดายที่เด็กคนนั้นหยิ่งผยองเกินไป หากเขายอมรับข้อเสนอของเราคงไม่เป็นแบบนี้มันไม่เพียงแต่ไม่ต้องล้มเหลวในการค้าขายและยังต้องหาเงินจำนวนมากตามสัญญาเช่นนั้น จางคงกล่าวพลางเงยหน้าขึ้นมองฟ้าโดยที่ฝ่ามือของเขาลูบไปบนเคราอย่างแผ่วเบา แต่เดิมแล้วทันทีที่พวกเขาไปยังร้านขายเครื่องประดับหินโมราสีขาวและพบว่าตระกูลหวังซื้อแร่ไฮเดอราบาดไปทั้งหมดมันทำให้พวกเขาตกตะลึงอย่างมาก หลังจากเฝ้าดูสถานการณ์มาได้สักระยะมันก็ทำให้พวกเขาผ่อนคลายความวิตก ในทวีปแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ชื่อเสียงของท่านจิ้วกงนั้นเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางหากตระกูลหวังซื้อแร่ไฮเดอราบาดทั้งหมดไปแล้วจริงๆมันก็เท่ากับความล้มเหลวของพวกเขา อย่างไรก็ตามด้วยสัญญาที่ต้องจ่ายเงินจำนวน 90,000 ตำลึงทองเช่นนี้มันก็ไม่ต่างอะไรไปจากการขัดขวางเพียงชั่วคราวสำหรับพวกเขาเท่านั้น ไม่ว่าตระกูลหวังจะมีชื่อเสียงมากเพียงใดก็ไม่มีทางหาเงินกว่า 100,000 ตำลึงทองได้ในเวลาเพียง1 เดือนและสุดท้ายแล้วแร่ไฮเดอราบาดจะต้องตกอยู่ในมือของตระกูลจางแน่นอนสิ่งนี้จะเกิดขึ้นอีกเพียงไม่นานเท่านั้น ข้าก็ยังไม่เข้าใจในการกระทำของทายาทของท่านจิ้วกงอยู่ดี ท่านจิ้วกงทุ่มเทความพยายามทั้งหมดของท่านให้กับราชสำนักและการทหารข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่าท่านจะสนใจในเรื่องเหมืองแร่แต่เดิมที่ข้าได้ยินว่าตระกูลหวังซื้อแร่จากไต้ซือทั้งสองก็คิดว่าเป็นเพียงเรื่องตลกด้วยซ้ำ ทำไมพวกเขาถึงต้องซื้อแร่จากไต้ซือทั้งสองเช่นนั้น จางเจียนกล่าวถามออกมาด้วยความสับสน บางทีอาจเป็นท่านจิ้วกงที่คอยแนะนำหลานชายของท่านอยู่เบื้องหลังก็เป็นได้ หากว่ามีอะไรเกิดขึ้นตระกูลจางของเราจะต้องยื่นมือเข้าช่วยเหลือพวกเราไม่อาจปล่อยให้ชื่อเสียงของท่านจิ้วกงแปดเปื้อนได้ จางคงกล่าวออกมาอย่างหนักแน่น นี่ก็เป็นความตั้งใจของท่านผู้นำตระกูลของเราด้วยเช่นกัน จางเจียนพยักหน้าเห็นด้วย ท่านจิ้วกงเป็นขุนนางที่มีความรับผิดชอบสูงมาก หากไม่ใช่เพราะความพยายามของท่านบางทีโลกนี้อาจอยู่ภายใต้ความโกลาหลไปแล้วก็ว่าได้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทุกคนนับถือท่านจิ้วกง ขณะที่ทั้งสองกำลังสนทนากันอยู่นั้นข้ารับใช้ของตระกูลจางคนหนึ่งก็ก้าวเข้ามาพร้อมกระซิบบางอย่างไปยังพวกเขา อะไรนะ มีบางคนกำลังขายดาบอยู่ที่โรงเตี๊ยมวิหกเงินงั้นหรือ จางเจียนพูดออกมาด้วยความประหลาดใจ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีคนขายดาบไม่ใช่หรือ จางคงกล่าวออกมาอย่างไม่แยแสขณะที่เขาจิบชาเบาๆเพราะหากคำนึงถึงความมั่งคั่งของคนที่ไปยังโรงเตี๊ยมวิหกเงินแล้วมันก็ไม่แปลกที่จะมีคนมาขายดาบที่นั่น600ตำลึงทอง ราคานี้ถูกเขียนเอาไว้พร้อมกับไม่ให้ใครได้เห็นดาบที่จะขาย อะไรนะ จางคงสำลักชาออกจากปากมันไม่น่าแปลกใจที่จะมีคนขายดาบแต่มันเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดอย่างมากหากว่ามีคนขายดาบในราคา600ตำลึงทองต่อหนึ่งเล่ม มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถสร้างดาบและขายได้ในราคาสูงเช่นนั้นตระกูลจางก็เป็นหนึ่งในนั้น นี่เป็นคนจากตระกูลใดกัน พวกมันไม่รู้หรือว่าที่นี่เป็นอาณาเขตของพวกเราและตระกูลหวงตระกูลเฉิงตระกูลหลี่และตระกูลหลู่ จางคงกล่าวถามเพราะหากคนที่ขายดาบเป็นคนของตระกูลหวงตระกูลเฉิงหรืออีกสองตระกูลก็ไม่จำเป็นจะต้องรายงานเรื่องนี้ให้กับพวกเขารับรู้แต่อย่างใด พวกเขาอาจจะส่งตัวแทนไปที่โรงเตี๊ยมวิหกเงินแต่พอรู้ว่ากำลังถูกจับตาดูอยู่ก็เลยส่งคนมาแจ้งพวกเรา จางเจียนกล่าว ใบหน้าของจางคงกลับแขวนไว้ด้วยรอยย่นจากความครุ่นคิดอย่างกระทันหัน ภายในหมู่ช่างตีเหล็กมีสัญญาที่ไม่ถูกเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรอยู่ มันเป็นสัญญาที่เกิดขึ้นมาหลายสิบปีแล้ว การค้าขายอาวุธภายในเมืองหลวงนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของตระกูลจาง หวง เฉิง หลู่และตระกูลหลี่ ไม่ใช่ว่าพวกเขาทั้งห้าตระกูลจะยึดครองการค้าขายอาวุธแต่ตราบใดก็ตามที่กลุ่มช่างตีเหล็กกลุ่มใหม่ต้องการที่จะขายอาวุธในเมืองหลวงพวกเขาจำเป็นต้องแจ้งให้กับทั้งห้าตระกูลรับรู้เสียก่อน และไม่ใช่ว่าพวกเขามีสิทธิพิเศษในการค้าขายแต่นี่เป็นกฎหมู่ที่ไม่ได้ถูกร่างเอาไว้ โดยทั่วไปแล้วเมื่อใดก็ตามที่ไปยังต่างแดนการจะซื้อขายอาวุธก็ควรแจ้งให้กับช่างตีเหล็กในอาณาเขตนั้นรับรู้นี่เป็นกฎที่ช่างตีเหล็กทุกๆคนรู้กันทั่วไป ดูเหมือนว่ากลุ่มที่มาประกาศขายนี้จะไร้ซึ่งอารยธรรมอย่างมาก เราไปดูกันเถอะ จางคงกล่าวพลางสวมเสื้อคลุมของเขาพร้อมกับที่จางเจียนวางถ้วยชาในมือลงบนโต๊ะก่อนจะก้าวออกไปด้านนอกอย่างรวดเร็ว ตำหนักหลังใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างงดงาม หากมีใครกำลังมองไปด้านบนจะสามารถมองเห็นวิกสีเงินตัวใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่บนหลังคำของตำหนัก เช่นเดียวกับโรงเตี๊ยมกระเรียนไพศาลที่นี่เป็นสถานที่ที่ใช้กินและดื่มแต่ทว่าด้วยความงดงามของที่นี่มันจึงทำให้คนที่มาที่นี่มีความมั่งคั่งสูงกว่า อย่างไรก็ตามมีความแตกต่างเกิดขึ้นกับโรงเตี๊ยมวิหกเงินในวันนี้ด้านหน้าทางเข้ามีกองโลหะ2กองที่สูงขึ้นไป2เมตรห่างจากกัน1เมตรตั้งอยู่ด้านบนมีป้ายขนาดใหญ่ซึ่งมีดาบยาว3ฉลือที่ถูกห่อเอาไว้ด้วยผ้าสีดำแขวนเอาไว้บนป้ายมีตัวอักษรเขียนเอาไว้เพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น มันเป็นคำว่า600ตำลึงทอง กองโลหะสูงและป้ายนี้ได้ดึงดูดผู้คนโดยรอบจำนวนมากหลายคนต่างเข้ามามุงดูพร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์ออกมาอย่างต่อเนื่อง ไม่อนุญาตให้เห็นและสัมผัสแล้วเช่นนี้จะขายได้ยังไง600ตำลึงทองงั้นหรือ นี่พวกเขาต้องบ้าไปแล้วแน่ๆทำไมไม่ปล้นข้าไปเลยเล่า โรงเตี๊ยมวิหกเงินกำลังทำอะไรกันแน่ถึงได้แขวนป้ายขายดาบไว้ด้านหน้าเช่นนี้พวกเขาต้องการจะขายมันจริงๆหรือ บนชั้นสองของโรงเตี๊ยมวิหกเงินเว่ยห่าวกำลังจ้องมองไปยังผู้คนด้านล่างคำกล่าวเย้ยหยันเหล่านั้นเปรียบได้กับมีดที่กำลังกรีดแทงลงบนแผ่นหลังของเขาก็ว่าได้ เขาเป็นนายน้อยแห่งโรงเตี๊ยมวิหกเงินและเขาก็เป็นคนที่แขวนป้ายขายดาบเอาไว้ด้านหน้าดังนั้นมันจึงทำให้เขารู้สึกว่ากำลังถูกเหยียดหยามอยู่ หวังชงนี่มันจะไม่เป็นอะไรจริงๆหรือ เว่ยห่าวกล่าวถามออกมาด้วยความกังวล โรงเตี๊ยมวิหกเงินเป็นสถานที่กินดื่มเท่านั้นทำไมพวกเราไม่หาที่ตั้งขายอาวุธที่เหมาะกว่านี้ล่ะ ไม่จำเป็นที่นี่เหมาะแล้ว หวังชงส่ายศีรษะไปมาเบาๆแววตาของเขาสะท้อนให้เห็นความแน่วแน่อย่างชัดเจนบางครั้งเว่ยห่าวก็รู้สึกอิจฉาอยู่ไม่น้อยเพราะดูเหมือนว่าหวังชงจะไม่ได้รับผลกระทบจากสิ่งที่เกิดขึ้นแม้แต่นิดเดียว แต่ว่ามันจะไม่เป็นอะไรจริงๆหรือ คนที่มาที่นี่ต่างก็มาเพื่อกินและดื่มพวกเขาจะซื้อดาบได้ยังไงอีกอย่างราคาแค่600ตำลึงทองต่อหนึ่งเล่มแบบนี้แล้วพวกเราจะรวบรวมเงินได้ถึง 90,000 ตำลึงทองได้ยังไง อย่างไรก็ตามตรงข้ามกับท่าทีของหวังชงเว่ยห่าวกลับเป็นกังวลอย่างมากเขาไม่มั่นใจแม้แต่นิดเดียวว่าจะสามารถขายดาบได้และยิ่งไปกว่านั้นเขายังรู้สึกว่าราคา600ตำลึงทองเช่นนี้มันไม่เพียงพอแม้แต่นิดเดียว หลังจากทั้งหมดแล้วหวังชงก็มีหนี้อยู่กว่า 90,000 ตำลึงทอง ไม่ต้องห่วงเราจะสามารถเรียกราคาที่ต้องการได้ หวังชงกล่าวออกมาอย่างไม่แยแสขณะที่ยังกินและดื่มอย่างเงียบๆแต่เดิมแล้วย่อมไม่มีทางที่จะรวบรวมเงินได้ถึง 90,000 ตำลึงทองแน่นอน โดยปกติแล้วนั้นดาบที่มีชื่อเสียงจะขายได้ในราคา 600 ถึง 700 ตำลึงทองมากสุดก็ไม่เกิน 1,000 ตำลึงทองเท่านั้น หากว่าเป็นเพียงแค่ดาบเหล็กทั่วๆไปก็จะขายได้เพียงแค่ไม่กี่ตำลึงเงินเท่านั้นภายใต้สภาพการเช่นนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะสามารถขายดาบเหล็กวูจือในราคาสูงได้ อย่างน้อยต้องใช้เวลามากกว่า 6-7 ปีจึงจะสามารถขายดาบเหล็กวูจือให้ได้ราคาสูง หวังชงจึงได้ตัดสินใจที่จะไม่ใช้วิธีการขายตามปกติแต่เลือกที่จะใช้วิธีที่แตกต่างออกไป และโรงเตี๊ยมวิหกเงินก็เป็นส่วนสำคัญในแผนการของเขาที่นี่อาจไม่ใช่สถานที่ที่ดีในการขายดาบแต่หวังชงรู้ดีว่าที่นี่มีข้อได้เปรียบซึ่งที่อื่นไม่อาจเทียบได้นั่นก็คือกองทัพของต้าถัง โรงเตี๊ยมวิหกเงินตั้งอยู่ห่างจากประตูพระราชวังเพียง100จ้างเท่านั้นภายในนั้นมีกองทัพของต้าถังอาศัยอยู่ เหตุผลที่ทำให้โรงเตี๊ยมวิหกเงินมีชื่อเสียงมากกว่าโรงเตี๊ยมกระเรียนไพศาลก็เป็นเพราะว่าคนของกองทัพมักจะมากินดื่มที่นี่หลังจากลาดตระเวนเสร็จสิ้น เหล้าเป็นสิ่งต้องห้ามภายในกองทัพดังนั้นพวกเขาจึงมีเวลาผ่อนคลายเพียงเล็กน้อยขณะที่ผลัดเปลี่ยนเวรเท่านั้น ดังนั้นด้วยเงินของพวกเขามันจึงทำให้กิจการของโรงเตี๊ยมวิหกเงินเติบโตได้รวดเร็วมาก อย่างไรก็ตามนั่นไม่ใช่สิ่งที่หวังชงมุ่งหวังจากความทรงจำในช่วงชีวิตที่แล้วของเขานั้นผู้ซื้อที่ดีที่สุดคือแม่ทัพของกองกำลังทหารของต้าถัง ในช่วงชีวิตที่แล้วของเขาอาวุธเหล็กวูจือจากอาหรับมีราคาแพงขึ้นกว่าหลายหมื่นตำลึงทองเป็นเพราะเหล่าแม่ทัพต่างมองว่าดาบเป็นชีวิตของพวกเขา มีเพียงดาบที่งดงามและแข็งแกร่งเท่านั้นจึงจะคู่ควรกับตำแหน่งของพวกเขาเหล่านั้นดังนั้นพวกเขาจึงยินดีที่จะจ่ายให้กับดาบที่มีค่าเพียงพอสำหรับตน ในด้านนี้แม้แต่พ่อค้าที่มั่งคั่งก็ไม่อาจเทียบกำลังซื้อของพวกเขาได้ ความจริงแล้วแม่ทัพแต่ละคนล้วนแล้วแต่มาจากตระกูลที่มั่งคั่งแทบทั้งสิ้น หวังชงรู้ว่าทางเดียวที่เขาจะสามารถรวบรวมเงินได้กว่า100,000 ตำลึงทองนั้นก็คือการขายดาบให้กับแม่ทัพของต้าถังที่จริงแล้วเป้าหมายของเขาในการขายแร่ไฮเดอราบาดก็คือกองทัพของอาณาจักรตั้งแต่ต้น ตราบใดที่สินค้ามีคุณภาพสูงพวกเขาก็ยินดีที่จะจ่ายแม้ว่าจะมีราคาแพงก็ตาม และอย่างไรก็ตามด้วยความหวาดกลัวต่อกองทัพของอาณาจักรมันจึงทำให้ผู้ค้าคนอื่นๆไม่กล้าเข้าใกล้คนจากกองทัพนัก นอกจากหวังชงแล้วก็ไม่มีใครเล็งเห็นผู้ซื้อที่มีศักยภาพเช่นนี้อีกแล้ว นี่เป็นข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งที่หวังชงมีและเขาก็ไม่มีทางปริปากบอกใครอย่างแน่นอน สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา